คุณผู้ชมค่ะมีคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียนะคะแสดงให้เห็นชายหนุ่มชาวยิวคนหนึ่งค่ะเขากล้าเผชิญหน้ากับผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ที่ชุมนุมต่อต้านอิสราเอลในกรุงลอนดอนของอังกฤษนะคะ มีรายงานว่าเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการต่อต้านอิสราเอลในอังกฤษเกิดขึ้นกว่าร้อยครั้งนับตั้งแต่ฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคลิปวิดีโอที่แชร์โดยขบวนการสนับสนุนอิสราเอลได้แสดงให้เห็นชายหนุ่มซึ่งเป็นชาวยิวคนหนึ่งนะคะ เขาถูกยกว่าเป็นผู้กล้าคุณผู้ชมเดินฝ่าฝูงชนที่ประท้วงสนับสนุนปาเลสไตน์ในกรุงลอนดอนชายคนนี้ใช้ธงชาติอิสราเอลคลุมด้านหลังแล้วก็ไปพูดกับผู้ประท้วงหลายคนที่บอกกับเขาว่าคุณต้องออกไปแล้วเรียกเขาว่าขยะนะคะท่ามกลางเสียงตะโกนว่าปลดปล่อยปาเลสไตน์ในคลิปนี้มียอดวิวเกือบ เก้าแสน วิวด้วยกันค่ะแสดงให้เห็นว่าชายชาวยิวได้ตอบโต้อย่างไม่เกรงกลัวแต่ตำรวจได้เข้าไปแทรกแซงหลังจากเห็นว่าพวกเขาเริ่มใช้วาจารุนแรงใส่กันแต่ในขณะที่ตำรวจพยายามจะเข้าไปห้ามไม่ให้เขาเข้าไปในสถานที่ชุมนุมเขาก็บอกว่าผมเนี่ยมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะเข้าไปที่นั่นแล้วตอนที่ผู้สนับสนุนปาเลสไตน์เข้าไปล้อมเขาเขาก็บอกกับตำรวจว่าพวกเขาสามารถเข้ามารุมล้อมผมพวกเขาฆ่าพวกเราไปแปดร้อยกว่าคนแล้วจะไม่ทำร้ายเราเพิ่มอีกใช่ไหมก่อนที่ชาวปาเลสไตน์คนหนึ่งจะบอกว่าระวังตัวเอาไว้ หนุ่มยิวคนนี้ชี้ไปที่ผู้ประท้วงคนหนึ่งนะคะแล้วก็บอกว่านั่นเขาสวมผ้าปิดหน้าแล้วมาเดินบนถนนเลยนะนี่มันล้อเล่นหรือเปล่า พวกผู้ประท้วงก็ตอบโต้ว่านี่เป็นการประท้วงโดยสันติอย่าไปยุ่งกับเขาก็หมายถึงว่าอย่าไปยุ่งกับชายคนที่ปิดหน้าค่ะจากนั้นตำรวจพยายามแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันนะคะเพราะเกรงว่าเดี๋ยวสถานการณ์มันจะบานปลายลุกลามคุณผู้ชมเรื่องนี้เกิดขึ้นท่ามกลางรายงานข่าวว่ามีเหตุการณ์กระทบกระทั่งมีการข่มขู่คุกคามมีการทำลายทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นกับชาวยิว สิบสี่ ครั้งที่เหลือเป็นการกระทำออนไลน์นะคะเช่นการข่มขู่เหยียดหยามราวๆ หกสิบเจ็ด ครั้งด้วยกันค่ะ
ครับ